RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story กับดิฉันวิมลพันธ์อภเวชเช่นเคยนะคะที่สถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live นะคะรับฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะอย่าลืมเข้ามากดไลค์นะคะกดติดตามพูดคุยทักทายหรือเสนอแนะรายการกันได้ค่ะในช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะช่วงนี้ชวนมาเช็คอาการไม่สบายจากพิษของอาหารนะคะรักษายังไงให้หายควรกินและไม่ควรกินอะไรบ้างนั้นนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังได้นะคะส่วนช่วงที่สองเป็น New Story ค่ะมาติดตามผลงานวิจัยที่ออกมาเตือนนะคะว่ามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในอาคารย่ำแย่กว่ากลางแจ้งกันนะคะอันนี้ก็รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นก็ติดตามรับฟังได้เช่นกันค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะในช่วงแรกวันนี้นะคะชวนมาเช็คอาการไม่สบายจากพิษของอาหารรักษายังไงให้หายนะคะควรกินและไม่ควรกินอะไรกันบ้างค่ะค่ะคุณฟังคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าอร่อยปากลำบากกายกันบ้างไหมคะคำนี้ที่อธิบายสภาวะอาหารเป็นพิษได้ตรงประเด็นที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอาการอาหารเป็นพิษทั้งปวดท้องท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนบางคนถ่ายบ่อยมากๆนะคะไข้ก็ขึ้นไปอีกทรมานสุดๆนะคะก็เมื่อป่วยอาหารเป็นพิษนี่แหละค่ะแต่ถ้าป่วยอาหารเป็นพิษกี่วันถึงจะหายระหว่างอาหารเป็นพิษควรกินอะไรไม่ควรกินอะไรบ้างที่สำคัญวิธีการรักษาอาหารเป็นพิษควรทำยังไงดีนะคะค่ะตามมาฟังกันได้เลยนะคะวันนี้มีมาฝากกันค่ะอาหารเป็นพิษก็คืออาการป่วยจากการรับประทานอาหารหรือน้ำที่มีการปนเปื้อนของเชื้อโรคหรือสารพิษบางชนิดก่อให้เกิดอาการท้องเดินและอาการป่วยอื่นๆขึ้นได้นะคะอาหารเป็นพิษนั้นเกิดจากการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคสารเคมีโลหะหนักเชื้อแบคทีเรียจากเนื้อสัตว์นะคะพืชผักที่ปรุงสุกๆดิบๆรวมไปถึงอาจจะพบเชื้อโรคก่ออาการอาหารเป็นพิษ ได้จากอาหารกระป๋อง อาหารทะเล หรืออาหารค้างคืนที่ไม่อุ่น ก็ทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษได้นะคะ อาการอาหารเป็นพิษนั้นสามารถสังเกตได้จากความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายได้นะคะ ตามนี้เลยก็คือมีการปวดท้องบิดเป็นพักๆนะคะ คลื่นไส้ผะอืดผะอม อาเจียน หรือมักมีเศษอาหารที่เป็นสาเหตุของอาการอาหารเป็นพิษออกมาพร้อมกับอาเจียนด้วยนะคะ ถ่ายเป็นน้ำบ่อยครั้ง อ่อนเพลีย มีไข้ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ทั้งนี้ผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจจะถ่ายเป็นเลือดหรือปนมูกร่วมด้วย และหากอาการรุนแรงนั้นมักจะมีอาการท้องเดินรุนแรง อาเจียนบ่อยครั้งนะคะ กระทั่งร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่อย่างรุนแรงได้นะคะ แล้วก็อาจจะพบอาการอาหารเป็นพิษในผู้ที่รับประทานอาหารชนิดเดียวกัน โดยอาการแสดงอาจจะเป็นพร้อมๆกันหรือไล่เลี่ยกันก็ได้นะคะ การรักษาอาการอาหารเป็นพิษในรายที่อาการไม่รุนแรงมักจะหายได้เอง เพราะร่างกายมีระบบขับเชื้อโรคหรือสารปนเปื้อนออกมาพร้อมอุจจาระหรืออาเจียนอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ หากมีอาการท้องเสียจึงไม่ควรกินยาหยุดถ่าย เพราะจะเป็นการ กักเก็บเชื้อไว้ในร่างกายจนทำให้ไม่หายสักทีนะคะ ทั้งนี้หากมีอาการอาหารเป็นพิษ อาจจะไม่จำเป็นต้องกินคาร์บอนหรือยาปฏิชีวนะเสมอไป เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าอาหารเป็นพิษสามารถหายได้เอง แต่สำหรับคนที่มีอาการท้องเสียมาก ถ่ายเหลวเกิน หก ครั้งต่อวัน ถ่ายมีเลือดปน หรือถ่ายเป็นน้ำซาวข้าว อาเจียนอย่างรุนแรงอ่อนเพลีย ไม่มีแรงกระหายน้ำ ปากคอแห้ง และมีอาการหน้ามืดตามัวนะคะ เอ่อ เคสนี้ก็ควรนำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ อาการท้องเดินถ่ายเหลวนะอาจจะมีสาเหตุมาจากโรคอื่นได้เช่นกัน เช่น อุจจาระร่วง บิด หรืออหิวาตกโรค ซึ่งมีอาการคล้ายอาหารเป็นพิษ ดังนั้นหากสังเกตว่าตัวเองมีอาการรุนแรงหรือมีไข้สูง ควรไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยจะได้รักษาได้ถูกโรคค่ะ และแพทย์อาจจะให้ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อเพื่อรักษา เมื่อมีอาการอาหารเป็นพิษก็ควรดูแลร่างกาย เบื้องต้นนั่นก็คือดื่มผงน้ำตาลเกลือแร่หรือ โอ อาร์ เอส นะคะ เพื่อทดแทนน้ำที่ร่างกายสูญเสียไปกับอุจจาระหรืออาเจียน โดยให้ผสมผงน้ำตาลเกลือแร่กับน้ำตาลตามสัดส่วนที่ระบุไว้ในฉลากค่ะ แล้วก็จิบครั้งละน้อยๆจนครบหนึ่งแก้วน้ำดื่ม หรืออย่างน้อยควรจิบให้ได้สักครึ่งแก้ว แต่ทั้งนี้ก็ควรระวังอย่าดื่มมากเกินไปจนอาเจียนนะคะ หากมีไข้ให้รับประทานยาลดไข้ตามขนาดที่ระบุไว้ในฉลาก ถ้ามีอาการรุนแรงอย่างเช่นถ่ายเป็นมูกเลือด ขาดน้ำมาก ชีพจรเต้นเร็ว หายใจลำบากนะคะ แขนขาอ่อนแรง หน้ามืด แล้วก็มีอาการชักหมดสติ หรืออาการไม่ทุเลาลงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็ควรรีบพาตัวเองนะคะ ส่งโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะ ซึ่งแพทย์ก็จะให้การรักษาตามอาการนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เอ่อ ขอย้ำอีกครั้งค่ะ ว่าการกินยาหยุดถ่ายนะคะ เพื่อให้ร่างกายได้ขับถ่ายสารพิษที่ปนเปื้อนอาหารออกจากร่างกายได้ เอ่อ หมดจด ซึ่งโดยปกติแล้วอาการอาหารเป็นพิษที่ไม่รุนแรงจะหายได้เองภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง แต่หากยังมีอาการอาหารเป็นพิษต่อเนื่องเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการรักษาและไม่ควรซื้อยารับประทานเองเด็ดขาดนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการอาหารเป็นพิษควรกินอาหารอ่อนๆ ย่อยง่ายอย่างข้าวต้ม โจ๊ก ต้มจืด กล้วย น้ำมะพร้าว อ่า ผักต้ม ขนมปัง และอาหารรสจืด ส่วนอาหารที่ผู้ป่วยอาหารเป็นพิษไม่ควรกินเลย เพราะอาจจะทำให้อาการกำเริบแล้วก็เป็นหนักขึ้นได้ นั่นก็คืออาหารรสจัด อาหารย่อยยาก อาหารไขมันสูง อาหารทอดๆ นม ชีส โยเกิร์ต เครื่องดื่มคาเฟอีนทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ น้ำอัดลม และเครื่องดื่มชูกำลัง รวมไปถึง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ก็ควรเลี่ยงด้วยนะคะ เราสามารถป้องกันอาการอาหารเป็นพิษได้ด้วยการดูแลสุขภาพอนามัย การกินหรือกินร้อนช้อนกลาง ล้างมือดื่มน้ำสะอาด หรือน้ำต้ม เอ่อ สุกทุกครั้ง ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็หลังเข้าห้องน้ำทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารค้างคืนนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่มีส่วนผสมของกะทิ เพราะจะบูดเสีย เสียง่ายมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็ล้างผักผลไม้ให้สะอาดก่อนรับประทาน โดยควรล้างผักผลไม้ด้วยน้ำไหลหรือหากแช่ดังทับทิมได้ก็จะดีมากนะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่และไม่ควรทิ้งเนื้อสดๆไว้นอกตู้เย็น เพราะอาจเป็นการเพิ่มเชื้อแบคทีเรียในเนื้อสดนั้นได้ค่ะ แยกอาหารดิบและอาหารสุกออกจากกันอย่างเด็ดขาดนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมเก็บอาหารให้ปลอดภัยจากแมลง หนู แล้วก็สัตว์ชนิดอื่นๆ หลักๆแล้วนะคะ การป้องกันอาหารเป็นพิษก็เพียงแค่ระมัดระวังเรื่องของความสะอาดแล้วก็สุขอนามัยของอาหารที่จะรับประทานเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ พร้อมทั้งเลือกรับประทานอาหารที่ผ่านการฆ่าเชื้อโรคด้วยความร้อน นั่นก็คือการปรุงอาหารให้สุกนะคะ ที่สำคัญคือรับประทานอาหารในขณะที่ปรุงสุกมาใหม่ๆ หรือหากจะกินอาหารที่ทำทิ้งไว้อย่างน้อยนะคะ ก็ควรนำมาอุ่นใหม่เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับ New Story นะคะ มาติดตามผลงานวิจัยที่ออกมาเตือนนะคะว่ามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในอาคารย่ำแย่มากกว่ากลางแจ้งกันนะคะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ บริษัทไดสันผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก็มีการเปิดเผยข้อมูลที่จะทำครั้งแรกจากโครงการ เอ่อ ข้อมูลคุณภาพอากาศที่เชื่อมต่อทั่วโลกของบริษัทไดสัน ซึ่งระบุนะคะว่าข้อมูลที่ได้รับจากการเชื่อมต่อกับเครื่องฟอกอากาศมากกว่า สองจุดห้า ล้านเครื่อง ก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วมลภ- มลภาวะภายในบ้านมักจะเลวร้ายกว่ามลภาวะที่อยู่ภายนอกอาคารที่พักอาศัย การวิจัยพบว่าระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่พบในอาคารในทุกประเทศมีค่าเฉลี่ยต่อเดือนเกินกว่าตัวเลขที่ทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำให้สัมผัสได้ในระยะยาวเป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือนต่อปี เคนอาร์มสตรองนะคะ หัวหน้าฝ่ายคุณภาพอากาศจากบริษัทไดสันก็กล่าวว่าการที่คุณภาพอากาศภายในอาคารย่ำแย่กว่าคุณภาพอากาศภายนอกอาคารนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะ เอ่อ แล้วก็เกิดขึ้นนานได้ถึง สิบเอ็ด เดือนต่อปี ซึ่งถือเป็นเรื่องค่อนข้างปกติ การศึกษาดังกล่าวได้มาจากการรวบรวมจุดข้อมูลมากกว่า ห้าแสน ล้านจุดของผู้ใช้งานที่เชื่อมต่อเครื่องฟอกอากาศกับแอปพลิเคชัน เอ่อ My Dyson ในเกือบ สี่สิบ ประเทศทั่วโลกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ข้อมูล เอ่อ ข้างต้นก็ระบุถึงมลพิษ สอง ประเภทได้แก่ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็สารประกอบอินทรีย์และเหยง่าย พี เอ็ม สองจุดห้า หมายถึงอนุภาคที่มีขนาดเล็กนะคะ ไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือราวหนึ่งใน ยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผมของมนุษย์ทั่วไปนะคะ เป็นสิ่งที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น สามารถสูดดมเข้าไปได้ รวมถึงเป็น เอ่อ หัวข้อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และสุขภาพที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวอย่างของแหล่งกำเนิด พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเช่น การเผาไหม้ของการปรุงอาหารด้วยก๊าซ หรือการใช้เตาฟืน และสะเก็ดรังแคจากสัตว์เลี้ยง ขี้เถ้าและฝุ่น เอ่ สำหรับสารอินทรีย์ระเหยก็คือสารมลพิษจากก๊าซนะคะ ซึ่งรวมถึงก๊าซเบนซีน แล้วก็ก๊าซฟอร์มาลดีไฮด์ที่ถูกปล่อยออกมาจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์นั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ การทำความสะอาดภายในบ้านหรือการปรุงอาหารด้วยก๊าซนะคะ เอ่อ แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย สเปรย์ฉีดร่างกาย เทียนเฟอร์นิเจอร์ และของตกแต่งบ้าน โซฟีริง นักวิจัยด้านคุณภาพอากาศจากมหาวิทยาลัยแห่งพอร์ตสมิธประเทศอังกฤษนะคะ เอ่อ ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการวิจัยนี้ก็กล่าวนะคะว่าผู้คนอาจจะค่อนข้างประหลาดใจกับแหล่งที่มาของมลพิษทางอากาศภายในอาคาร นักวิจัยท่านนี้ก็ยังเล่าอีกนะคะว่าถ้าคุณนั่งอยู่บนโซฟาอนุภาคหรือฝุ่นละอองก็จะฟุ้งกระจายและคุณนั่งดูทีวีรายล้อมไปด้วยพวกมันแม้แต่เตียงนอนของเรานะคะ อนุภาคเหล่านี้ก็ยังเกาะอยู่บนเตียงได้ค่ะ ดังนั้นหากเราพลิกตัวในตอนกลางคืนก็จะทำให้อนุภาคฝุ่นกระจายอีกครั้งหนึ่ง และเราก็หายใจเอาพวกมันเข้าไปขณะที่หลับอยู่ค่ะ ข้อมูลการศึกษาของประเทศส่วนใหญ่ก็ชี้นะคะว่าระดับของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่อาคารจะมีปริมาณสูงที่สุดในช่วงเย็นแล้วก็กลางคืนนะคะ ขณะที่ผู้คนใช้ชีวิตภายในบ้าน ซึ่งสูงกว่าช่วงที่คนอยู่ในที่ทำงานหรือสถานศึกษา นอกจากนี้นะคะ ข้อมูลก็ยังทำให้ทราบอีกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ ประเทศส่วนใหญ่จะประสบปัญหาความแตกต่างของปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันนะคะ ในระหว่างพื้นที่ในอาคารและก็พื้นที่กลางแจ้งค่ะ ผู้เชี่ยวชาญก็เปิดเผยนะคะว่าการทำความสะอาดทั่วไปสามารถลดปริมาณฝุ่นละอองในที่พักของเราได้ แต่ริงนะคะ ซึ่งเป็นนักวิจัยด้านคุณภาพอากาศก็ย้ำเตือนในเรื่องของการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ โดยบอกว่าหากเราใช้สเปรย์ละอองลอยทำความสะอาดสิ่งนี้อาจจะไปเพิ่มปัญหาของฝุ่นละออง อันเป็นส่วนประกอบของมลพิษทางอากาศให้กับสิ่งแวดล้อมค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ควรระมัดระวังเกี่ยวกับการเลือกใช้สารเคมีในการทำความสะอาดที่พักอาศัยด้วยค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ วันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารค่ะ ที่สถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live นะคะ รับฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive dot r m u t p dot a c dot t h ครับ